ครับท่านผู้ชม เปิดคลิปใหม่ครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่ลืมเปิดไมค์ครับผม แอดมินลืมเปิดไมค์เนาะ วันนี้กับพาท่านผู้ชมมาเบิงบริเวณ หรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเนาะครับผม เพราะว่ามื้อนี้เจตังก็จะพาพ่อเทืองมา ขอโชคขอลาภหรือว่ามาเบิง เป็นตำหนักของปู่ใหญ่แหละครับผม เป็นวัง ปู่พญานาคเนาะนี่ครับโอ้ยสวยงามดีครับท่านผู้ชม พ่อเทืองก็เพิ่งมองเห็นเมื่อกี้นี่เนาะ พ่อเทืองก็ห้องก็แนมเบิงครับท่านผู้ชมโอ้สวยงามสวยงามครับท่านผู้ชม
แล้วก็วันนี้ แม่ตังนะคะบอกว่าจะพาไปกับถ้ำด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปขอตัวเลขนะคะ มาเมื่อช่วงต้นคลิป
แม่นบ่แม่บัว
ใช่
แม่บัวเห็นเลขค่ะ
ใช่อยู่ตรงไหนน้องไอ้
อ๋อนี่บ่
โอ้เลขสี่ชัดเจนครับท่านผู้ชมโอ้ยแม่นดีครับชัดเจนแห้ง ชัดเจนแห้งเลขสี่แต่เลข
เก้าขาดตัวน้อย
ยายบัวว่าทางหน้าเป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมแต่ว่าเลขสี่นี่ชัดเจนเนาะ
เมื่อกี้คุณแม่เดินมานะคะแล้วบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขนะคะ อยู่ที่ต้นไม้นะคะท่านผู้ชม
ว่ายพอเที่ยงก็เห็นเด้อนี่สัน
เลขหยังพ่อ
แม่นหกโอ้แม่นหาอยู่บ่มันบ่แม่น
จะคือหา
เป็นเก้าบ่เนาะเป็นห้าบ่
เป็นเก้าเนี่ยแต่ว่ามันขาดแต่ว่าเบิ่งดีๆก็สิเป็นสี่
แต่เบิ่งดีๆเด้อท่านผู้ชมจะมีอยู่สองจุดเด้อนี่ยายบัวจะเห็นดีๆอยู่ครับตรงจุดนี้จะเป็น ยายบัวว่าเป็นเก้า
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้สี่ชัดเจน
เป็นตัวเลขนะคะ
ตัวเจตังเห็นเป็น5 4แม่นบ่
แม่นหาซี่ข่อย
เจตังเห็นเป็น5 4วันนี้พอเที่ยงมานั่งอยู่ตรงจุดนี้ครับพอเที่ยงเห็นตรงนี้นํครับเห็นบ่นี่ เป็น6กับ7 6กับ7
โอ้โทษ
แม่นบ่ครับท่านผู้ชม6 7 6 7 5 4 6 7 9 4เบิ่งที่ละครับท่านผู้ชมเบิ่ง เห็นชัดบ่ครับท่านผู้ชม
เก้า
เห็น
ขาดจุดหนึ่ง
เห็นตรงนี้เป็นตัวใดนะเนี่ย
6 7
โมเมนตรงที่แม่เห็นน่ะ
แม่เห็นน่ะว่าบ่94กับ64
อ๋อ94แล้วพอเห็นตรงจุดใด
โอ้บ่บ่94กับอัน54
บ่94กับ54แล้วตรงใดที่พ่อเห็นอีก
พอเที่ยงเห็นตรงนี้นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนอยู่ไกลกล้องมุมกล้องนี่ไง เห็นไหมเลข6ชัดเจนไหมนี่
โอ้
เลข6นี้เลข7ใช่ไหม
เลขเจ็ดกำหัวเหรอ
ไม่กลับหัวแล้วเลข7ตรงๆนี้แล้ว
ค่ะ
โอ้
ตรงๆเลข67นั่น
แม่นบ่
67กับ54นะครับท่านผู้ชมหรือว่า67กับ94
94 54นี่แหละเนาะพอเทิงเนาะ
แมนครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
เห็นผู้หญิงอยู่สามคนพุ่นเอาเห็นอยู่เลข4ของเจตัง
มันก็
เด็กน้อยผู้หนึ่งผู้ใหญ่สองของเจตังตีน้ำเป็นผู้ยิ่งเป็นซี ได้ซีมาอยู่ตัวหนึ่งนี่94นี่ของแม่บัวบอกนี่เห็นอยู่ต้นต้นอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเรียกเขาว่าต้นอีหยังเนาะเดี๋ยว
โอ้บ่ฮู้จักคือกันต้นแนวนี้
ซื้อต้นอีหยังเนาะค่ะคือบ่ออก
ต้นลำต้นสวนก็บ่แม่น
บ่แม่นครับท่านผู้ชมบ่เที่ยงเองก็บ่ฮู้จัก คือกันเพราะบ่เคยเห็นครับต้นแนวนี้ครับผม ดูดีๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับตรงจุดนี้เนาะยายบัวมองเห็นเป็น54หรือว่า94แต่ว่าตรงนี้พอเที่ยงเห็นเองครับเป็น6กับ7ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้เบิ่งไปนำกันครับผมท่านผู้ชมเนาะให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเพราะว่าได้บัวยางผ่านมาผัดไปเหลือบตามองเห็นพอดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงมานั่งแปะลงนี้ก็เห็นอีก
ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมนะคะ
เนาะเจตังเนาะ
แมนค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ตาดีขนาดเลยเนาะแม่บัวนี่เนาะ
แมน
โอ้คือสัตว์แต่นั้นหกอีหยังน่ะ
6กับ7กันว่าชัดเจน
อ๋อเบิ่ง ถ้ามันเปิดทำนี่โอ้ยค่ะค่ะท่านผู้ชมถ้ามันเพิ่นเปิดทำนี่สิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งโอ้ข้างในสวยมากเลยอ่ะแต่ว่าจะให้พ่อเทืองเห็น
ปานคนเขียนไว้ครับท่านผู้ชม ปานคนเขียนไว้แต่ว่ามันก็บ่แม่นคนเขียนหรอกครับมันจะมองเห็น
เจกำลังส่อง
โดยที่ เหตุบังเอิญครับผมเพราะว่ามันตรงนี้จะเป็นมุม
เอาเปิดแล้วเหรอ
เป็นมุมครับผมเป็นมุมที่จะเลี้ยว
โอ้ยเขาเปิดทำแล้วพ่อเทือง
อ๋อ ครับผมโอ้ยแสดงว่าท่านผู้ชมสิได้เบิ่งถ้ำ
โอ้ยมีบุญอีหลีเขาสิได้เบิ่ง
ภายในถ้ำอีหลีครับเพราะว่าเพิ่นมาเปิดให้เบิ่งแล้วครับ
สิพาท่านผู้ชมเขาไป
จังซี่ล่ะครับผมคนมีบุญมีวาสนามาเพิ่นก็เลยอยากให้ไปเบิ่งไปชมบารมีเนาะ
เออ
ให้ไปชมบารมีพ่อปู่
แมนแมนค่ะ อาจารย์น็อตเราใจดีเด้อเพิ่นว่าแมนแมนค่ะท่านผู้ชมเพิ่นใจดีเพิ่นกันเองค่ะได้อาจารย์น็อตนะคะ
6 7 5 4หรือว่า94เด้อครับท่านผู้ชม ฝากไปเป็นแนวทางนำเด้อครับผมเพราะว่าตามจริงคัน ว่าอีหลีก็มีแต่คนย่างผ่านได้เนาะเจตังเนาะไม่มันจะเห็นง่ายได้เนาะ
บ่อีหลีเดี๋ยวบ่เห็นได้นั่นน่ะ
แมนครับแต่ว่าเกิดแสบน้อยหนึ่งครับมาเห็น
มักอยู่ 67นะคะคุณอันดี้
6 7กับ 54หรือว่า 94เนาะ
น้องนางบ้านนาน้องนางหวัดดีนะจ้า
ครับผม เอาเดินทางต่อครับท่านผู้ชมได้โชคได้ตัวเลข ให้ท่านผู้ชมได้เอาไปพิจารณาไปเป็นแนวทางแล้วก็จะเดินทางไปเบิ่งในถ้ำเนาะติดตามกับเจตัง แอดมินเจตังไปนะครับท่านผู้ชมไปครับไปเบิ่งน้ำกันเลยครับในถ้ำ
แรกมาแล้วยังสร้างอะไรไม่เสร็จแล้ว
อ๋อยังไม่เสร็จถ้ำ
ก็มาครั้งที่สองก็ได้โชคกลับไปแล้วนี่ครั้งที่สามค่ะ
อืม
อ๋อ งวดนี้ได้ตัวเลขยังคะ
อยู่ไหนครับนี่
ยังค่ะก็จะมาจับลูกบอล
อืม
อ๋อ
ด้วยปู่
ถ้างั้นขออนุญาตถ่ายให้แฟนคลับดูด้วยได้ไหม เดี๋ยวจะส่องห่างๆเนาะ
อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นะ
อ๋ออยู่ในตัวเมืองกาฬสินธุ์เนาะ แต่ก่อนที่เคยมาได้มีโชคมีลาภได้จากตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะจากปู่ <laughs> จับลูกบอลค่ะ
อ๋อจากปู อ๋อขอปูแล้วก็หมุนวงล้อนี่บ่ครับอ๋อ
ค่ะหนูก็หมุนวงล้อ
เอาครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาเจอกับคุณน้าเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะ
ค่ะ
ก็จะลองไปติดตามเบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นเคยได้จากวงล้อเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนี่แหละครับตัวเลขก็ได้เนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเจอกันก็จะขอติดตามไปเบิ่งขอโชคขอลาภไปฝาก FC แฟนช่องสตาร์ดาชาแนลเนาะ ไปครับเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งนำคุณน้าเลยครับ คุณน้าอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านเคยได้โชคได้ลาภกับพ่อปู่มาแล้ว2 ครั้งนะครับ มันเป็นความศรัทธาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นความศรัทธาแล้วท่านก็ได้โชคได้ลาภก็เลยเดินทางมากราบไหว้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วครับ
มีหลายคนเลยที่เดินทางมาหลักมากเลยเจ้ากับสูงเลย
นี่ครับตรงนี้จะเป็น พ่อปู่แม่ย่าเนาะ เป็น พอเที่ยงกระโมงจักซื้อหรอกครับแต่ว่าตามจริงกันเคยเห็นกะน่าจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา แต่ว่าคันว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งกับ หน้าเพิ่นโชคดีเนาะ งวดที่ผ่านมาครับผม แอดมินไอ้นี่ก็สวนแต่หน้ากล้อง
แน่
<laughs> แซวเล่นครับแซวเล่น
ให้ลูกเต้าขอโชคลาภเด้อคุณพ่อคุณแม่ งวดที่แล้วเพิ่นก็โชคดีนะครับเพิ่นก็ได้นำพวงมาลัยมาแก้บนนะครับ มาไหว้ปู่ไหว้ย่านะครับ
มาไหว้ด้วยความศรัทธา
ครับ
สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาบ่ได้ ล่วงเกินหรือว่า
อันนี้ขึ้นในถ้ำนะคะท่านผู้ชม ในถ้ำนะคะ ก็เป็นที่นะคะเคยโชคดีนะคะหลังจากที่โชคดีแล้วก็กลับมาใหม่เนาะค่ะเนาะ
ไปครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งในถ้ำเพราะว่าได้ยินเจตังบอกว่าในถ้ำนี่สวยงามมากครับผมไปเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชมเนาะจะสวยงามขนาดใดต้องไปเบิ่งด้วยสายตาของตัวเองเนาะครับ
คุณพ่องวดที่แล้วคุณพ่องวดที่แล้วคุณได้เป็นคนเสียงทายครับคุณแม่เลยครับ ครับ
ไม่ใช่สมาธิก็เลยกัน
ได้แล้วครับท่านผู้ชม
ถ้าตัวไหนคะ
ได้แล้วครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งกับคนดวงเฮงดวงดีเนาะ ครับผม
G ก็คือศูนย์
เป็นตัวไหนครับ
ตัว G ก็คือศูนย์ค่ะตีเป็นศูนย์
สี่
ตัวแรกเป็นเลขศูนย์
สี่
46ค่ะ
โอ้46ครับผมท่านผู้ชม 46
อ๋อเป็น 46แล้ว
ตัว G ก็ก่อนก็ได้ตัว G แต่ตีเป็นศูนย์
อ๋อตัว C
ตัว G นี่คือศูนย์ค่ะ
ตัว G เป็นศูนย์
ค่ะ
อ๋อ เป็น046จังสี่บ่ครับอ๋อเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเนาะ
ตัว G นี่คือตีเป็นเลขศูนย์
อ๋อค่ะ
ตัดเอานะคะใครมีโชค
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ก็
แบ่งโชคกันค่ะ
ครับ
ได้ตัวไหนคะวันนี้
นี่ไง
046นะครับ
เลขสี่
ตัว C นี่จะตีเป็น0
ตัว G ตีเป็นศูนย์ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเพิ่นก็ตีเป็น046
นะคะก็ปรากฏว่างวดนี้ได้ 046 นะคะท่านผู้ชม
นะครับเป็นน้ำของอะไร
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
พวงมาลัยดาวเรืองก็น้ำแดง
ครับขอบคุณครับ
ไม่ได้บนค่ะคือเราได้เราก็กลับมาไหว้ด้วยความศรัทธาแล้วได้โชคไป ก็เลย
046นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตัว C ตัว G นี่เพิ่นตีเป็น0เนาะฉะนั้นแล้วก็เป็น046
แอดมินก็ขอ
เอาแค่ลูกเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะหนูเสี่ยงลูกเดียวค่ะ
อ๋อลูกเดียวตลอดใช่ไหมคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้งวดก้อนที่ได้โชคได้ลาภก็มาเสี่ยงอยู่ตรงนี้บ่ครับ
ตรงนี้ค่ะ
งวดก้อนนี้ได้ตัวใดครับงวดก้อนนี้
ได้ก่อนได้ G 53เราก็ตี G
G53
ค่ะเราก็ตี053ตัว G นี่คือศูนย์
ตัว G นี่เป็นศูนย์
ค่ะ
053ปรากฏว่าไปตัดเลนเนาะ
ค่ะตัดเล่นเอาก็เลย
อ๋อเข้าใจแล้วครับเนาะ
เราต้องตัดเอาสามตัวถ้าตัดหน้าตัดไม่ตัดแต่หลังไม่ตัดหน้ามันก็ไม่
ครับ
ต้องตัดหน้าตัด
อ๋อครับนี่แหละครับคนผู้มีโชคมีดวงเนาะก็จะมี
นะว่าไอ้ตัวเป็นภาษาอังกฤษว่าตัวนี้แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ
เพิ่นก็มีเทคนิคของเพิ่นนำนิดหน่อยครับผมจะมีเทคนิคด้วยนะครับ ไม่ใช่ดวงดีอย่างเดียวนะครับ มันต้องมีเทคนิคด้วยในการที่จะเสี่ยงโชคเนาะ
ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งนะครับได้ตัวอะไรนะครับ
งวดนี้อะค่ะ
ครับ
G 46ค่ะ ตัว
G 46หมายถึง046นะครับ
G46 046
046 อ๋อเลข6 กับเลข 9
หกก็หกก็กลับหัวด้วยค่ะ
ครับอาจจะเป็นเลข9ก็ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
046หรือว่า049 อย่างนี้เนาะ
ค่ะต้องกลับหัวด้วย
โอ้ครับผมเนาะ
ค่ะก็เป็นเก้า
โอ้รอบคอบครับรอบคอบครับผม
น่าจะเป็น
หกกับเก้า
แน่นอนแน่นอน
046 049อย่างนี้นะ
หก หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
นี่แหละครับคนมีโชคมีดวงก็ต้องมีเทคนิคมีไหวพริบนำครับผมเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
ขอให้คุณแม่โชคดี งวดต่อไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณพ่อนะครับ
ครับผม เพราะว่าบางคนเพิ่นไปเห็นตั้งแต่46ก็สิใส่46 แล้วเนาะอย่างคุณน้าเพิ่นก็จะเห็นตัว
ผู้ชม ได้มาแก้บนนะครับหลังจากเพิ่นโชคดีนะครับเพิ่นก็ได้ตัวนี้นะครับ
G เป็นตีเป็นเลข 0 ครับเพิ่นก็บอกว่าเป็น
เป็น G46 นะครับ
046 แต่ว่าเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันครับกับ046 049 ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
G46 หรือว่า 046 049เด้อครับ
ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่พาท่านผู้ชมเดินชมบริเวณของ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเนาะครับผมไม่ว่าจะเป็นในถ้ำหรือบริเวณ สวนป่าหิมพานต์เราก็ไปเจอกับคุณน้า ที่เพิ่นมีโชคมีดวงสองงวดที่ผ่านมาครับผมเพิ่นก็ได้เสี่ยงโลก เสี่ยงโชค ลูกปิงปองให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคือจังตัวเลขคือจังพอเที่ยงได้บอกไปล่ะครับก็จะเป็นตัว G แล้วก็46แต่ว่าเพิ่นว่าตัว G นี่ตีเป็นลูกศูนย์ครับผมก็ท่านแล้วก็มันก็ตีว่าเป็น046หรือว่า049เพราะเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ชม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยงามนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ได้ตัวเลขกลับบ้านแล้วเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของมินด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ คลิปหน้ามินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่องของมินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ